สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง อีกรอบครับ งานรายวันอาจารย์แซมครับ มาแต่งเฮ็ดขอบสรุปครับบานนี้ งานของผู้อำนวยการเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดซื้อมันบ่งามว่าซั่นขอเป็นแบบสี่สิบห้าอาจารย์แซมจัดให้ เอส เค เจ็ดห้า ครับรุ่นแปดก็สิลอกเสริมทางครับก็สิเป็นมาคู่หนึ่งครับดำหนึ่งแมคโครหนึ่งเสริมทางไว้เพิ่นครับตัวนี้ผมเอาอ่าเจ็ดสิบมาเฮ็ดละรอบหนึ่งมันมันเป็นมันเป็นพักๆเราบ่เอาเราบ่มักพักๆเรามักสี่สิบห้าแล้ววะอาจารย์แซมครับ งานฝีมือครับ งานใจเย็นอาจารย์แซมเฮาเรื่อยๆครับเรื่อยๆถึงระดับดินเดิมพอดีตัวนี่โคกน้องหน้าครับพี่น้องผม เป็นโคกน้องนานะครับเพิ่นสิเฮ็ดหยังล่ะค่าฟงค่าฟรีว่าจักมาหลายมื้อละคนคนมีคนมีเงินครับแดดครับแดดฮ้อนครับพี่น้องผมสู่การสู่งานครับเป็นกำลังใจให้สุผู้ทุกคนฮ้อนแทบบ่อยากลงจากรถพุ่นอภัยก็ได้สู้ครับเพียงไหนเกิดมาจนอืมบ่ใครอยากทุกข์พ่อคนดอก <laughs> แต่ว่ามันก็เฮ็ดจังไดเลือกเกิดบ่ได้นะครับพี่น้องผมสู้ทนดิ้นรนกันต่อไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจครับต้องกินต้องใช้นะบ่มีดอกว่าตื่นขึ้นมาสิบ่ใช้ทุกคนปากท้องสำคัญที่สุดครับผม เอส เค เจ็ดห้า รุ่นแปดครับเก่านอกงานที่สามครับ ดินสิพอให้เพิ่นบ่ล่ะ จานแซมเอ้ย ดินหลายเด้ หาดินใส่ละใส่ให้เพิ่น สโลปสี่สิบห้าครับ ไงกุ๊บครับบาทนี่มันหมอกเมืองญี่ปุ่น ไงไงครับไงไง คือสีเขียวๆเนาะรถใหม่